สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ บรรยากาศเช้าๆ ที่ทำงานนะคะ ที่ลานจอดรถนะคะ ตะวันก็เพิ่งทันได้โผล่อยู่นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ แสงพระอาทิตย์ วันนี้ก็มาทำงานนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ Monday morning กะอากาศหนาวนะคะ มื้อนี้กะ 0 องศา <laughs> อากาศเย็นนะคะ เอ้ย กะสู้ๆ กันไปนะคะ ผู้ใดว่า เอ้า บ่ได้เป็นคุณนายติ เป็นเมียฝรั่งว่าซั่น คือจั่งได้เฮ็ดงานว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> ผู้ถามก็ได้เนาะ ก็เป็นถามอันนี้ แต่ผู้เขาเป็นเมียไฮโซ เขาก็ยังทำงานอยู่เนาะ เขาแฮ่งย้านทุกข์ <laughs> เจ้าของได้ผัวทุกข์ก็ต้องเฮ็ดงานนั่นตั๊ว <laughs> ผัวบ่แม่นไฮโซ ขนาดบ่แม่นไฮโซ ขนาดเขาเป็นไฮโซ เขาก็ยังเฮ็ดงานเนาะ ไฮโซเขาก็ยังเฮ็ดงานเนาะ ผัวฝรั่งกับคนนี่ล่ะค่ะ กับนี่ล่ะ เอ้า ก็คือคนไทยนั่นล่ะ มีรวยมีจน ฐานะปานกลางนะคะ ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ อยู่ไสก็ต้องเฮ็ดงานนะคะ อยู่เมืองไทยปิ๊วก็สิได้เฮ็ดงานคือเก่าล่ะ อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดงานคือเก่า อยู่ซื่อๆ แฮ่งน่าเบื่อนะคะ แต่อยู่ซื่อๆ ก็ เขาก็ต้องหาแนวนั้นแนวนี้เฮ็ดคือเก่าล่ะ ปิ๊วบ่เชื่อดอกว่าคนรวยน่ะเขาสิอยู่ซื่อๆ เขาแฮ่งย้านเขาบ่มีเงิน เขาแฮ่งย้านเขาทุกข์ จั่งเฮาสิมาอยู่ซื่อๆ ได้จั่งใดเนาะ เอ้า นี่ล่ะค่ะ ชีวิต เดี๋ยวปิ๊วสตาร์ทรถอีกจักหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แบตเตอรี่ใกล้สิได้เปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ พ่อบ้านก็ว่าสิเปลี่ยนให้ใหม่อยู่ ก็ถ่าอยู่ กับ เฮ้ย วังเช้า <laughs> ก็ได้จัมสตาร์ทนะคะ กับพ่วงแบตเตอรี่ เขาเอิ้นหยังล่ะ จัมสตาร์ทนั่นล่ะ พ่วงแบตเตอรี่อันนี้นะ เพราะว่ามันสตาร์ทบ่ติด ปิ๊วเลยสิรันจักหน่อย เลิกงานแล้วปิ๊วก็สิขับรถไปมอนะคะ ไปรันจักบาดก่อน อากาศมันเย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศมันหนาว หนาวลงอีกแล้ว หนาว ชีวิตเมืองนอกก็ต้องสู้ ชีวิตอยู่เมืองไทยก็ต้องสู้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิย่างไป <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ชีวิตที่ต่างแดนนะคะ ทุกคนเฮา คนเฮาก็มีการเฮ็ดงานแตกต่างกันไปเนาะ มาเบิ่งชีวิตแต่ละคนบ่คือกัน มีเพื่อนว่า คือบ่สอนลูกเฮ็ดงานบ้านว่าซั่น <laughs> แบ่งเบาภาระ บ่สอนลูกนั่น บ่สอนลูกนี่ แหม ก็อยากสิบอกว่า เฮาก็บ่ ปิ๊วบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของปิ๊วลงไปในคลิปวิดีโอนะคะ ลางเทื่อก็อยู่ผู้เดียวก็จักสิหยังสิ ก็ต้องเฮ็ดบางงานบ้าน บ้านก็หลังน้อยๆ นะคะ บ่ได้หลังใหญ่หลังหยัง ถ้วยจาน ยามปิ๊วใช้ปิ๊วเฮ็ด ยามปิ๊วใช้ลูก สอนลูกปิ๊วก็สอนนะคะ แต่ว่าปิ๊วแค่บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ส่วนมากเฮาก็กลับฮอดบ้านก่อนเขา เฮาก็เฮ็ดนั่นน่ะ ยามเขาว่างเขาก็ซอย จั่งซักผ้าซักแพร มันก็เป็นแค่เอาเข้าเครื่องซื่อๆ จั่งซี้นะ ยามนั้น คันเขาบ่เอาเสื้อผ้าลงมาข้างล่างน่ะ ปิวบ่ซักให้นะ เพราะว่าปิวบ่ขนลงมาให้ คุณอยากให้ฉันซักเสื้อผ้าให้ คุณก็ต้องขนลงมาจากในห้อง พับผ้าแล้ว ปิวก็บ่เอาเข้าตู้ให้นะ ปิวพับให้ซื่อๆ ลูกปิวก็ต้องเอาเข้าเอาเอง ปิวบ่ได้เฮ็ดทุกอย่างให้เขานะคะ แนวกินแนวหยัง ปิวหาให้แต่งไว้แล้ว เขาก็มาหากิน หรือไม่เขาก็เฮ็ดกินเอง เขาบ่ได้นี่ เขาซ่อยเหลือตัวเองได้นะคะ บ่ต้องห่วงลูกปิวบ่ได้นี่ ยามนั้นเขาก็ล้างถ้วยล้างจานอยู่ ยามปิวสะอาดใส่ ส่ำรีดเสื้อผ้าจั่งซี้ ปิวบ่ได้รีดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ลางคนเขารีดฮอดชุดนอนพู้นว่าซั่น ฮอดผ้าปูที่นอนจั่งซี้ ปิวบ่ได้ปานนั้นนะคะ ปิวบ่ได้เนียบ ปิวรีดแต่ชุดทำงานปิว แล้วก็ชุดนักเรียนลูก แล้วก็หรือสิออกไปเอาบุญว่าซั่นเถาะ ชุดเอาบุญว่าซั่นเถาะ คันเอาบุญภาษาอีสานก็สิฮู้เนาะ แม่นบ่ ชุดโกโก้ ชุดหรูๆ ยามสิออกไปเอาบุญนั่น ค่อยรีด คันธรรมดานี่ใส่ยับๆ ก็ใส่ไปโลดจั่งซี้นะ ปิวบ่ได้นี่ บ้านก็หลังท่อกับกำปั้นนี่ล่ะ บ่ได้หลังใหญ่ดอก หลังน้อยๆ นะคะ ปานนั้นก็ฮกอยู่ <laughs> เมี้ยนนำบ่ทัน <laughs> เอาจั่งใดก็สู้ๆ นะคะ มาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ เอาชีวิตนะคะ ชีวิตต้องสู้ในต่างแดน วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แต่ก็อากาศหนาว ฝนบ่ตก บ่ลมก็โอเคแล้วนะคะ เอาสู้ๆ ขอเพื่อนๆ มีความสุขนะคะ สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ